สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้จะเป็นคลิปแนะนำวิธีการฝังเชื้อ หัวเชื้อน้องพอดหัวเชื้อเห็ดระโงกนะครับเพื่อนๆขั้นตอนนี้คือเราเตรียม หัวเชื้อน้องพอดไว้หัวเชื้อเห็ดระโงกน้องพอดหนึ่งขวดนะครับ อ่าแล้วเราก็เตรียมอันนี้เป็นขี้มันขี้มันสำปะหลัง ในโรงเรือนที่เขาเจ้าโละทิ้งแล้วจาก โรงเรือนเห็ดฟางนะเพื่อนๆนะ ผมอันนี้ของผมเอาหมอมาแนะนำ สองกิโล สองกิโลกรัม ต่อหัวเชื้อหนึ่งขวดเพื่อนๆ นี่ครับ ในกรณีที่ที่ เอ่อตัวนี้มันบ่บ่บ่ชุ่มปานใดบ่บ่อันนั้นปานใดบ่สามารถกำเป็นก้อนคือจั่งของผมได้นี่ก็เอาน้ำพรมก่อนนะเพื่อนๆ ขั้นตอนต่อไปคือเอาน้ำพรมก่อน มาที่นี่ เราก็ เอาเชื้อนะคลุกเข้าได้เลยครับอ่ะขออนุญาตเดี๋ยวผมเทให้เบิ่งเลยเพื่อนๆ จึ๊บ ตั้งกล้องก่อน โอเค พอถ้าเราได้ สองอย่างนี้มากก็คือมีหัวเชื้อกับขี้มันมา แล้วก็เปิดขวดเลย ผสมครับเพื่อนๆสองกิโลอย่าลืมเด้อ ขี้มันสำปะหลัง สองกิโลต่อหัวเชื้อหนึ่งขวดเพื่อนๆ เราก็เทราดเลยครับ นี่ครับ เทราดเลย ที่ผสมอยู่ในใส่กันสร้างครับตั้งให้ได้ปริมาณนี้ครับสองกิโล เอาเทราดลงไปแล้วนะเพื่อนๆ ขออนุญาตเก็บกัน คลุกเคล้าให้เข้ากันเพื่อนๆคลุกเคล้าให้เข้ากันเลย นะครับให้มันเข้ากับอันนี้คืออย่างเขาชงเงียตกป่าเลยครับ แบบเดียวกันครับ อันนี้ ให้ตัวเชื้อนะครับเพื่อนๆตัวเชื้อมันไปอยู่ใน อัน ตัวอันนี้เข้าให้ได้ครับเหมือนกัน คืออันนี้ก็นอนยังอยู่อยู่บ่แม่นนอนครับเป็นด้วง อยู่ในขี้มัน เข้าให้เข้ากัน อึ๊บ ครับปริมาณสองกิโลนี่ อึ๊บ ด้วงไหลตัวนี้ ต้องออกเขาออกก่อนครับพวกนี้ก็เป็นตัวที่นำพาเชื้อได้ดีคือกันเด้ครับพวกหนอนพวกด้วง มันมันก็กินคือกันเด้มันกินเชื้อราเราเสร็จแล้วมันก็ไป ถ่ายมูลเนาะเอิ้นทั่วแปลงหมดเด้ หลายคือหยังนี่ อึ๊บ อ่ะ อันนี้เสร็จแล้วเด้อเพื่อนๆนี่เห็นบ่นี่ นี่ตัวเชื้อเฮาน่ะ มันจะไปอยู่ใน ในขี้มันแล้วนี่ อยู่ในขี้มันที่เฮาผสมแล้วครับอ่าเพื่อนๆคนใดที่บ่นั่นก็ใส่ถุงมือถึงหยังเอาครับ ในการผสมเชื้อ นี่คือขั้นตอนเตรียม เตรียมเชื้อครับผม เดี๋ยวผมไปถ่ายวิธีการลงเชื้อให้เบิ่งครับ